ข่าวร้อนที่ทำให้แฟนๆเทคโนโลยีมือถือต้องตื่นเต้น ชิป Snapdragon 8 Gen ห้า จาก Qualcomm กำลังจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ และอาจมีสมาร์ทโฟน สอง รุ่นใช้มันได้ทันทีเลยนะ แต่มาดูกันว่ามันจะกระทบตลาดไหม Qualcomm ได้ประกาศก่อนหน้านี้แล้วว่าชิปรุ่น high-end นี้จะมาถึงในปลายปีนี้ และตอนนี้ก็มีรายงานล่าสุดจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือที่บอกว่าการเปิดตัวอาจเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนครับ คุณอาจสงสัยว่าข้อมูลนี้มาจากไหน ก็มาจาก Digital Chat Station นั่นเองจอมหลุดที่เราคุ้นเคยกันดีที่มักเผยข้อมูลลับๆออกมาได้อย่างแม่นยำ และคราวนี้เขาบอกว่าชิป Snapdragon 8 Gen ห้า จะเปิดตัวในช่วงนั้นพร้อมกับสมาร์ทโฟน สอง รุ่นที่ใช้ชิปตัวนี้ได้ทันทีภายในเดือนเดียวกันเลยด้วย หนึ่งในนั้นคือรุ่นที่เน้นการเล่นเกมอย่าง OnePlus Ace 6 Pro Max ซึ่งมาพร้อมจอแสดงผลแบบแบนความถี่ refresh หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ที่ทำให้ภาพลื่นไหลราบรื่นเวลากดเล่นเกมหนักๆ และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง แปดพัน มิลลิแอมป์ เพื่อให้คุณเล่นได้ยาวนานโดยไม่ต้องห่วงเรื่องพลังงานหมดกลางทางเหมือนกับที่เราเห็นในเกมมือถือระดับสูงที่ต้องการกราฟิกสุดพุ่ง ส่วนรุ่นที่ สอง เน้นไปที่การถ่ายภาพอย่าง vivo S ห้าสิบ Pro mini ซึ่งติดตั้งกล้อง Periscope ที่ใช้เซ็นเซอร์ เอ็ม เอ็กซ์ แปดยี่สิบ รุ่นกลางให้คุณถ่ายภาพได้ในระยะไกลอย่างคมชัด และยังมีเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกที่ปลอดภัยและรวดเร็วอีกด้วยเหมือนกับเทคโนโลยีที่เราเห็นในโทรศัพท์ระดับพรีเมียมที่ช่วยให้การถ่ายเซลฟี่หรือภาพกลางคืนดูโปรขึ้นทันที และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมากขึ้น Digital Chat Station ยังเปิดเผยว่าแบรนด์อื่นๆ อย่าง Oppo iQOO Meizu หรือ Motorola ก็กำลังเตรียมเปิดตัวอุปกรณ์ที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen ห้า ตามมาเช่นกัน ซึ่งอาจทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนในปีหน้าคึกคักขึ้นอีก คุณคิดว่ามันจะเป็นการแข่งขันที่ยุติธรรมหรือไม่ เพราะบางคนอาจบ่นว่าการเปิดตัวพร้อมกันอาจทำให้ผู้บริโภคสับสนในการเลือกซื้อแต่ส่วนอื่นอาจชอบความหลากหลายที่เพิ่มขึ้น สำหรับสเปคของชิป Snapdragon 8 Gen ห้า ตามที่หลุดมาจากก่อนหน้านี้ก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ซึ่งเราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้น ผลิตด้วยเทคโนโลยีกระบวนการ 3nm ซึ่งเป็นขนาดที่เล็กมากทำให้ชิปประหยัดพลังงาน แต่ให้ประสิทธิภาพสูงเหมือนกับการใส่เครื่องยนต์เล็กแต่แรงในรถยนต์ครับ CPU Oryon ที่ปรับแต่งพิเศษโดย Qualcomm เอง ซึ่งเป็นการพัฒนาใหม่เพื่อให้ทำงานได้เร็วขึ้นและฉลาดขึ้นกว่าชิปรุ่นก่อนๆ มี สอง core หลัก Prime Core ที่ความเร็วถึง สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์และ หก core ประสิทธิภาพ Performance Core ที่ สามจุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ทำให้จัดการงานหนัก ๆ ได้อย่างสบาย GPU Adreno รุ่นใหม่ที่ปรับปรุงให้การเล่นเกมและกราฟิกดูสมจริงยิ่งขึ้น NPU Hexagon ที่ทรงพลังสำหรับการประมวลผล เอ ไอ AI-ISP ชั้นยอดสำหรับกล้องถ่ายภาพที่ช่วยให้ภาพถ่ายออกมาดีขึ้นด้วยการปรับสีหรือลดสัญญาณรบกวนอัตโนมัติ ข้อมูลทั้งหมดนี้มาจาก Gizmochannel เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w gizmochannel com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งหนึ่ง slash ศูนย์เก้า slash snapdragon ขีดแปดขีด gen ขีดห้าขีด launch ขีด timeframe ขีด tip slash ซึ่งเป็นแหล่งข่าวเทคโนโลยีที่น่าเชื่อถือ แต่มาถึงตรงนี้แล้วคุณอาจสงสัยว่าการเปิดตัวเร็วๆนี้จะกระทบกับชิปรุ่นอื่นๆ หรือไม่ บางคนอาจเห็นว่ามันเป็นการก้าวกระโดด แต่คนอื่นอาจคิดว่ามันเป็นการเร่งรัดเกินไปเพื่อแย่งตลาด คุณเห็นด้วยหรือไม่ หรือคุณคิดว่ามันจะช่วยให้สมาร์ทโฟนในอนาคตพัฒนาเร็วขึ้นจริงๆ แชร์ความคิดเห็นของคุณในความคิดเห็นด้านล่างได้เลย เราอยากฟังว่าคุณคิดอย่างไร